โอ้ย โคตรโคตรนี่ว่ะ
อะไรเนี่ยทางนี้เขามีข่าวลืออะไร
สายโทรมาอีกแล้ว สายคอมแน่นดิง
ก็เลยฟังจากปากพี่ดีกว่าว่า
อืม
เออ
มันจริงหรือไม่จริงยัง
เออ
ใช่
ไง
โอ้ฟังจากปากดีกว่า
ครับผมอ่ะ
ครับผม
ประมาณไหนครับอะไรยังไงมาผมถือให้
อ่ะ
อืม
โอเคถือนี้เนาะ
นี่หันมาทางนี้
เอา
<laughs> กับตัน ก็อยากจะได้รถคันใหม่อยู่
คราว
เออ แต่ว่า มันหลายอย่างเนาะ หนึ่ง อยากอ่า เห็นพีเอ็มเดอร์เขาประกาศขายรถ มาสองวันที่แล้ว
อืม
อืม แต่ว่าแกแกลองทำท่า
รถรถคันขาวน่ะ
อ่ารถรถนิสสันมาร์ชนะ
การ์ตูนน่ะ นี่การ์ตูนข้างๆนั่นเหรอ
เออ นั่นแหละนิสสันมาร์ชนั่นแหละ
อืม
อืม
ประกาศขาย แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งราคาว่า
ก็เลย ก็เลยซื้อเลย
อย่างใจเย็นแห
อ๋
แน่
ม
ออ่ะ
<chuckles>
แกประกาศขาย แต่ว่าแกยังไม่ได้ตั้งราคา
อ่า อ่า
อืม
เออ ว่าเท่าไหร่
อ๋อพี่นายเดี๋ยวขอจองไว้ก่อน
ครับผม ผมยังไม่ได้จองก็ฟังดูราคาก่อน
อื
อืม
ม
เพราะว่าพี่พี่เอ็มแกก็ไม่รู้ว่ารถ
แล้วนะ
เนี้ยสภาพเนี้ย
อืม
รุ่นเนี้ย มันราคาเท่าไหร่ ราคากลางอ่ะ ราคาตลาดอ่ะมันเท่าไหร่
อืมเนาะใครรู้นะครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับ
เพราะว่าเราผมก็ยังไม่เห็นเลขไมล์ผมยังไม่ได้ดู
ผมรู้ผมรู้
รู้เนาะ
ผมรู้
อืม
เท่าไหร่กัปตัน
ห้าแสนห้าแสน
ฮะ
แสน
อ่ะ
บาท
ห้าแสน
ครับ
ครับผม
ห้าแสนซื้อใหม่เลยไหม
<laughs>
เอ๊ะกัปตันเนี่ย
ห้าแสนเราซื้อใหม่เลย
<laughs> ห้าแสนเลยเหรอ
ครับ
อืม
มันมันจะแพงเกินไปไหม
เออ
แต่ครับประมาณนั้นเลย
เออเอาละ
เอาละ
อืมนั่นแหละก็เลย ไปถามดูว่าเท่าไหร่เฉยๆไม่ได้จะซื้อไปถามดูว่าเรา
อืม
อ๋อ
ก็
สนใจไหม
สนใจ
เราก็สนใจอยู่เพราะว่า
แหม
เราเราอยากได้รถ
อืม
ก็ต้องรู้แหละราคาน่ะถ้าสนใจขนาดนั้นต้องถามราคาแน่นอน
ถามแกแล้วแกยังไม่ได้ไปเช็คราคาตลาด
อ๋อ
แกต้องเอารถไปให้เต็นท์เขาประเมิน
อืม
อ๋อ
โอ้
เออเพราะว่าราคาเต็นท์เขาประเมินเท่าไหร่แล้วแกก็ค่อยมาปล่อย
อืม
ปล่อยแล้วถูกกว่า เพราะว่ากันเองอะไรประมาณนี้นะ
อืม
อืม
สมมติว่าเต็นท์ก็ให้สองแสนอาจจะปล่อยประมาณ
ห้าหมื่น
เก้าอะไรประมาณนี้ก็อาจจะถูก
เออ
นึกว่าปล่อยห้าหมื่น
กว่า
อืมนึกว่าจะปล่อยห้าหมื่นกันเอง
กันเองห้าหมื่น
โอ้ยคงไม่ถูกขนาดนั้น
คิดราคาไว้ในใจไหมเนี่ย
เพราะรถแกมันสภาพใหม่อยู่นะ
อืม
ไม่เนาะเปิด
เออ
เปิด
อืม
ใช่
ดูแล้ว
ดูแล้วน่าจะแต่
แล้ว
ขี่ขี่ดูแล้ว
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเข็มไมล์มันเท่าไหร่แมงบี้ ไม่รู้ใช่ไหมเข็มไมล์มันเท่าไหร่
ไม่รู้เลยครับครับครับดูแล้ว
แล้วพี่ตั้งงบไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า
พี่ตั้งงบประมาณไว้ประมาณเท่าไหร่ได้
ก็ฟังดูก่อนก็
หกแสน
โอ้ก็ไม่ขนาดนั้น
สองแสน
อ
ไม่ขนาดนั้นก็
ืม
อืม
ดูก่อนฟังดูราคาก่อนถ้าราคาผมน่าฟังหน่อยก็อาจจะอาจจะซื้อ
อ่า
อืม
เออราคา
อันนี้คิดว่าจะซื้อให้ใคร
ซื้อให้ตัวเองนี่แหละซื้อให้เดยังกึมแกอันเดยังกึมอยากได้รถเกียร์ออโต้เล็กๆ
อืม
อื
มินิมินิเออเพราะแผนของผมนะผมอยากได้รถกระบะ
ม
ครับ
อืม
อยากได้รถกระบะก่อนแล้วก็ค่อยซื้อรถมินิสักคันอยากได้สองคันก็คือรถกระบะคันหนึ่งแล้วก็รถ รถเก๋งคันหนึ่งที่เป็นมินิมินิแบบนี้นะจะเป็นเกียร์ออโต้นะ
อืม
อ่า
อืม
เออรถกระบะเราก็เอาไว้ขนของขนอะไรแต่ว่าเวลาเราไปธุระแบบเข้าเมืองเข้าอะไรเราไม่ได้ใส่ของใส่อะไรเราก็เอารถเก๋งไปอะไรประมาณนี้
อันนี้ อันนี้ออโต้ไหม
ออโต้
ออโต้เนาะ
ออโต้
ตามสเปคที่ต้องการเลย
สเปคที่
ใช่
อืม
ต้องการจัดเลย
ใช่เลย
แต่ว่าแต่ว่าสเปคที่ต้องการแดงคืออยากได้สีแดง แต่ว่าถ้าถ้าเกิดเขาขายก็เอาไปเปลี่ยนสีเอาเออเพราะว่าคันนี้ราคาเปลี่ยนสีมันหมื่นเองหมื่นเดียวเองประมาณนี้แหละเพราะคันมันเล็ก
อ๋อ อืมอืม
สมมุติพีเอ็มเดอร์ขายห้าแสนซื้อไหมครับ
ฮะ
สมมุติ
ห้าแสนเหรอผมไปซื้อรถมือหนึ่ง ครับห้าแสนผมไปซื้อรถมือหนึ่งที่เต็นท์ดีกว่าครับ
ครับ
เพราะว่านิสสันมาร์ชนี่มันก็มีหลายรุ่น
เออเพราะว่า ครับ
หลายรุ่น มันก็แล้วแต่ปีเนาะขึ้นอยู่กับปีด้วย
ใช่ครับขึ้นอยู่แล้วเลขไมล์เนาะ
ครับ ใช่
เออมันรู้มันเท่าไหร่แกแกก็ยังไม่รู้ว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่เพราะว่าจะต้องเอาไปเช็คที่ศูนย์ก่อนว่าเขาตีให้เท่าไหร่
ถ้าเป็นถ้าเป็น อืม
เออ
เดี๋ยว
มันจะได้ไม่เสียเปรียบ
ครับ
นะถ้าแกขายให้ผมแล้ว จริงๆรถคันนี้มันราคาสี่แสนห้าแสนแกก็ขาดทุนแกก็ต้องไปไปดูก่อน
ครับ
ว่ามันราคาเท่าไหร่กันแน่
ครับ นั่นแหละเหมือนที่ผมบอกนั่นแหละประมาณห้าแสน
ครับต้อง ครับ ถ้าห้าแสนก็คงเอาไว้ก่อน
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
นะครับห้าแสนเอาไว้ก่อน
อ่า อ่า
อืม ประมาณหลักแสนนิดๆประมาณนี้ก็อาจจะเอา
อืม
อืม
เออแต่แสนนิดๆอาจจะเอาแต่ถ้า
แสนห้าเอาไหม
ถ้าสองแสนขึ้น
แสนนี้ก็แสนเก้า
อ่า
แสนเก้า
แต่นายบอกว่าถ้าแสนกว่ากว่าก็
หมื่นเก้าพันเก้าร้อย
มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณแสนห้าแสน
เอา
เออ
แปดแสนเก้าน่าจะเอาได้เนาะ
ครับแต่ถ้าสองแสนขึ้นก็ขอถอย
ครับ ขอขอถอยนะถ้า
อ๋อ
ขอ
คือ
สองแสนขึ้นขอ
ถอย
ต่ำกว่าสอง
งบอยู่ที่ประมาณแสนกว่าประมาณนี้แหละ
ถอยนะ แต่รู้สึกว่ารถเอ็มเดอร์สภาพดีอยู่นะ
สภาพดีผมไปดูแล้วสวยสวย
สวย
ผมลองขับแล้ว
เกียร์ออโต้ด้วย
รถคันเนี้ยผม
เป็นไงนุ่มไหม
นุ่มมาก
นี่ลองขับแล้วเนี่ย
อืม อ่า
เออ
ผมขับแล้ว
รถรถรถคันนี้นะถอยหลังได้
ลองขับแล้วนะ
ใช่
ไหม
รถถอยหลังได้ไหม
ถอยได้
ฮะ
อ้าวได้เนาะ
ได้ได้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ทั้งวง
ฮะ
รถที่ไหนถอยไม่ได้สวัสดี
พูดต่อพูดต่อ
เออ
ค่ะ
เออ
เอาต่อต่อ
เอาต่อนะในพอ
ได้
ได้เนาะ
อ่า
ต่อ
รถรถถอยหลังได้
ต่อค่ะต่อ
ต่อถอยหลังได้
แต่ก็คือฟันธง